NODE เยาวชนร่วมกับ สสส จัดเวทีกลั่นกรองและพิจารณาข้อเสนอโครงการส่งเสริมสนับสนุนเด็กและเยาวชนสร้างเสริมสุขภาวะจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
ที่ห้องอ่าวไทยโรงแรมคูนแบริ่ง ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ NODE เยาวชนร่วมกับ สสส และภาคีเครือข่าย กระจายโอกาสเป็นรุ่นที่ สาม ปีที่ ห้า ติดต่อกัน ส่งเสริมสนับสนุนเด็กและเยาวชนไปแล้วกว่า ห้าสิบเอ็ด โครงการ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อีกอย่างน้อย สามสิบสอง โครงการ เกิดพื้นที่สร้างสรรค์และการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายกว่า ยี่สิบ หน่วยงาน เกิดผลลัพธ์งานสำรวจวิจัยในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หัวข้อ การเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กและเยาวชนสุขภาวะสี่ด้าน กาย จิตใจ ปัญญา สังคม โดย NODE เยาวชนร่วมกับดอกเตอร์จักรพันธ์ พรหมฉลวย มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการ พบว่าเด็กและเยาวชนให้ความสนใจกิจกรรมทางกายมาเป็นอันดับที่หนึ่ง สุขภาวะทางสังคมเป็นอันดับที่สอง สุขภาวะทางจิตใจเป็นอันดับที่สาม สุขภาวะทางปัญญาเป็นอันดับที่สี่ค่ะ โดยมีประเด็นย่อยในแต่ละหัวข้อที่บ่งบอกความต้องการของเด็กและเยาวชนอีกหลายเรื่อง สามารถติดตามได้ในเพจ NODE News ในการพิจารณาโครงการครั้งนี้นะคะ มีผู้ทรงคุณวุฒิจากภาครัฐสองท่าน ภาคเอกชนสองท่าน และประธานการประชุมผู้ทรงคุณวุฒิภาคประชาสังคมจาก สสส หนึ่งท่าน ได้แก่คุณบุปผาทิพย์แช่มนิน ผู้ทรงคุณวุฒิ สสส คุณสมศักดิ์วิเศษสุข หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ อาจารย์เบลลิสาตันเจริญ รองคณบดีวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการ คุณสิทธิพงษ์ พิญญพันธ์ ประธานสโมสรโรตารี่เอราวัณ และคุณพิมชยาเสนีวงศ์ ณ อยุธยา ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคม ศูนย์การค้า อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงค่ะ โดยมีนายทิติภัทรสิทธิกิจ Project Manager หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ และทีมงาน รับข้อเสนอโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด โครงการ และพิจารณาโครงการจำนวน สามสิบห้า โครงการ ซึ่งก่อนกระบวนการพิจารณาโครงการมีการสรรหาโดยการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนท้องถิ่น เพจออนไลน์ยอดนิยมของจังหวัดสมุทรปราการ ประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการ และสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงการลงพื้นที่ของทีมงาน NODE เยาวชนสมุทรปราการ และการบอกต่อจากภาคีเครือข่าย โดยมีการเปิดรับ สี่ ประเด็น หนึ่ง กิจกรรมทางกาย สิบเจ็ด โครงการ สอง กิจกรรมสร้างสรรค์ลดผลกระทบสุขภาพจากมลพิษสิ่งแวดล้อม สิบสอง โครงการ สาม สื่อสารออนไลน์เพื่อสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ ห้า โครงการ สี่ รณรงค์ลดสุรายาสูบและสิ่งเสพติด เจ็ด โครงการ ครอบคลุมพื้นที่ หก อำเภอในจังหวัดสมุทรปราการ โดยแบ่งออกเป็นอำเภอเมือง สิบหก โครงการ อำเภอพระประแดง แปด โครงการ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ สิบ โครงการ อำเภอบางเสาธง สอง โครงการ อำเภอบางพลี สาม โครงการ และอำเภอบางบ่อ สอง โครงการค่ะ
สำหรับ NODE สมุทรปราการเนี่ยนะคะจริงๆก็ได้ได้มีโอกาสได้ดูดูโครงการของ NODE สมุทรปราการต่อเนื่องกันมานะคะต้องชื่นชมเลยค่ะเพราะว่าเราเห็นพัฒนาการเนาะเริ่มตั้งแต่ว่าเออการสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มเล็กๆนะคะที่เป็นการขยายโอกาสให้กับเด็กๆคือสมุทรปราการมันจะเป็นพื้นที่ที่มีทั้งชุมชน ชุมชนเมืองและชุมชนที่ที่กึ่งกึ่งชนบทลักษณะแบบนี้ค่ะเพราะนั้นเนี่ยลักษณะโครงการก็เลยมีความหลากหลายนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นความโดดเด่นของ NODE สมุทรปราการก็คือเรื่องของการที่ ทำกิจกรรมที่มันสอดคล้องนะคะกับบริบทของพื้นที่แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคธุรกิจนะคะที่ที่เห็นเลยค่ะว่าเป็นความโดดเด่นแล้วก็ทำให้มีการสนับสนุน โครงการของเด็กๆได้ได้ค่อนข้างที่จะกว้างขวางครอบคลุมค่ะกิจกรรมก็ค่อนข้างมีความหลากหลายค่ะนั้นก็คิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีค่ะสำหรับการสนับสนุนโครงการของ NODE สมุทรปราการให้สามารถทำงานกับเด็กเยาวชนต่อไปได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เมลิสาตันเจริญนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการค่ะ ก็ยินดีมากค่ะที่ได้มาเป็นคณะกรรมการนะคะ ในการพิจารณาโครงการให้กับสสสนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่สามแล้วนะคะ ที่ได้มาร่วมงานนะคะ จากพัฒนาการของเด็กๆที่ส่งโครงการมานะคะ ก็เป็นโครงการที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็น่าสนับสนุนทุกๆโครงการเลย อาจจะมีปรับเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทในปัจจุบัน แล้วก็สอดคล้องกับ ความเป็นเอกลักษณ์ของสมุทรปราการไปบ้างนะคะ ก็แต่ว่าก็ให้กำลังใจเด็กๆทุกคนนะคะที่ที่จะทำโครงการนะคะ ให้มีผลลัพธ์แล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็สำคัญคือเด็กมีความสุขด้วยนะคะ ที่จะทำโครงการนะคะ อยากให้ผู้ใหญ่นะคะที่อยู่ใน โครงการนะคะ เป็นแรงสนับสนุนนะคะ ช่วยกันขับเคลื่อนเด็กๆนะคะ ให้เขามีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของเด็กๆนะคะ เข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารการประสานการเป็นนักคิดนะคะ แล้วก็การเป็นนวัตกรรมนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นทักษะนะคะของเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต้องมีนะคะ ก็ขอสนับสนุนค่ะ เป็นหนึ่งเสียงนะคะ ที่อยากให้สสสนะคะ ก็มีโครงการอย่างนี้ให้กับเด็กๆตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ